ปีนี้เป็นปีที่ เอ อี ซี จะเริ่มต้นนะคะ จะมีการเปิดประตูเข้าสู่สมาคม เอ อี ซี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะพูดถึง เอ อี ซี นิดหน่อย พูดถึงสัตว์ของแต่ละประเทศใน เอ อี ซี นะคะ มันก็น่าสนใจนะคะ เรามาดูนะคะ ประเทศไทย ลองดูภาพ ไม่ไม่ไม่รูปรูป จี พี อี จี พี อี อยู่ในนั้นนะคะ เห็นไหม ของประเทศไทยเป็นอะไรคะ ช้างนะคะ ของประเทศไทยเป็นช้างค่ะ แล้วก็ประเทศเมียนมานะคะ หรือพม่าเป็นเสือ แล้วก็ประเทศอินโดนีเซีย ไหนดูอินโดนีเซียเป็น เป็นเขาเรียกว่าตัวมังกรโคโมโด นะคะ แล้วก็ฟิลิปปินส์เป็นกระบือ ฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์นะคะ บรูไนก็เป็นเสือโคร่ง เสือโคร่งนะคะ มาเลเซียเป็นเสือมาลายู กัมพูชาเป็นตัวกูปรีหรือโคไพรแปลว่าอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ไหนเนี่ยกัมพูชา ไหนอยู่ไหนคะ อ๋อ กัมพูชา นี่เขาเรียกเขาเรียกเนี่ยกูปรีหรือโคไพร ลาวเป็นช้างเหมือนกัน นะคะ ช้างก็เป็นลาว แล้วก็เวียดนามเป็น กระบือเหมือนกัน ก็กระบือน้ำ <laughs> สิงคโปร์เป็น สิงโตนะคะ สิงโต มาจากคำว่าสิงหปุระ นะคะอืมนะคะ รู้ไหมคะว่ารูปสัตว์แต่ละรูปเนี่ยมีความหมาย ก็มีความหมายคืออย่างเช่นมีครั้งตอนที่ประเทศไทยกำลังมีปัญหา ก่อนหน้านี้ก่อนที่คสช.จะขึ้นมา ดิฉันเองเนี่ยไปเดินไปพา พา ใครไม่ทราบชาวต่างชาตินี่แหละจำไม่ได้ไปเดินประตูน้ำแล้วก็มันมีสร้อยขายมันมีรูปช้าง ดิฉันก็เลยเออใช่ฉันมีเสื้อช้างนะคะเสื้อตัวช้างเล็กๆก็ใส่เพราะดิฉันเชื่อว่าดิฉันแบกประเทศไทยไว้เพราะอธิษฐานเพื่อประเทศไทยแล้วก็ดิฉันก็เอาช้างนั้นน่ะมาใส่ตลับ ใส่ ใส่ไวน์เข้าไปนะคะหยดไวน์เจ็ดหยดนะคะชำระโดยโลหิตพระเยซูแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป และดิฉันก็ปิดฝาตลับยังอยู่เลยค่ะและดิฉันก็อธิษฐานทุกวัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ๆก็คสช.ขึ้นมาก็เลยไม่มีการตีกันเพราะตอนนั้นทำท่าจะตีกันนะนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำกิจพยากรณ์เพราะฉะนั้นสัตว์แต่ละตัวที่มีความหมายถึงแต่ละประเทศดิฉันเพิ่งรู้ว่าอ้อดิฉันก็อธิษฐานก็เลยทะลุไปถึงประเทศลาวด้วยสิ <laughs> เพราะช้างเหมือนกันมีหน้าล่ะเราเลยไปสนิทสนมกับอาจารย์ทางลาวนะคะ นั้นก็ให้เรารู้ว่าสิ่งที่ สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์เราสามารถเอามาอธิษฐานได้นะคะเราเอามาเพราะว่ามันจะได้จับต้องแล้วก็ดิฉันก็จะกำถ้วยนี้ล่ะแล้วก็อธิษฐาน แต่ว่าถ้าจะเอาพี่น้องเนี่ยทำไงทำตุ๊กตาเหรอไม่ได้ <laughs> ก็เอารูปมาเราจะเห็นว่าเราปะรูปของพี่น้องเอาไว้แล้วเราก็อธิษฐานที่รูปเราก็สเปรย์ไปที่รูปด้วยนั่นแหละนะคะเราเคลือบไว้ก่อนแล้วก็สเปรย์มันเลยไม่เปียกนะคะแล้วแล้วเราก็มีชิ้นส่วนตัวที่จะมาอธิษฐานให้แต่ละคนนั้นเราละเอียดละออที่จะอธิษฐานให้พี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องยังได้รับพระพรเนี่ยเป็นเพราะว่าเราพวกเราเนี่ยขยันอธิษฐานนะคะเพราะว่าอธิษฐานเนี่ยเป็นทางเดียวที่เราจะได้รับจากพระเจ้านะคะงั้นถ้าเราไม่อธิษฐาน พระเจ้าก็ตอบไม่ได้ตอบคำอธิษฐานไม่ได้พระองค์เป็นพระเจ้าเอเมนที่จะตอบคำอธิษฐานของเรา วันนี้นะคะเราก็จะเราได้ดูสัตว์ไปทั้งหมดแล้วเราก็มาดูว่า แล้วแกะล่ะเป็นประเทศอะไร ลูกแกะเป็นประเทศอะไรคะ เป็นประเทศคริสเตียน <laughs> เป็นประเทศพระเยซูแต่ดิฉันก็ไม่ทราบว่ามีประเทศไหนหรือเปล่านะคะเรามาดูซิแกะแกะเนี่ยเป็นสัตว์ที่สายตาสั้น แล้วก็ไม่ค่อยฉลาดอ่ะแกะไม่ค่อยฉลาด แกะถ้าไม่มีผู้เลี้ยงตายแน่นอน เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์พระองค์จึงเรียกเราเป็นแกะ เพราะพระองค์นั้นต้องเลี้ยงดูและทำไมถึงต้องมีคริสตจักร เราถึงต้องมารวมกันเราถึงต้องดูแลซึ่งกันและกันและหลายคนก็ไม่ฉันเชื่อพระเจ้าแต่ฉันไม่ไปโบสถ์ไม่ได้พระเจ้าบอกว่าต้องสามัคคีธรรมกัน นะคะเพราะว่าเราจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นแบบอย่างซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ ถึงแม้ว่าเราอาจจะนิสัยไม่ดีแต่มาแล้วมันก็เหมือนหินน่ะมันก็ขัดไปขัดมากลมทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็เลยดีเหมือนที่ฉันกับสามีโอ้โหแต่ก่อนแต่งงานกันใหม่ๆคนละชาติกันมาเลยนะคะที่มาอยู่ด้วยกันแต่เราก็ต้อง ขัดไปขัดมาต้องเข้าใจกันอ่ะเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วใช่ไหมคะอ่าเช่นเดียวกันพระเจ้าให้เรานั้นจะต้องเข้ามาสามัคคีธรรมกันนะคะและวันนี้เรามาดูนะคะว่า พระเจ้าเรียกเราว่าเป็น แกะใช่ไหมดังนั้นสดุดียี่สิบสามเรามาดู แล้วอ่านสดุดียี่สิบสามด้วยกันก่อน ค่ะ สั้นๆค่ะเพราะว่าเพียงแต่อยากจะพูดให้ อ่านละอ่านนะคะ อ่านด้วยกัน พระเยโฮวาทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ถ้าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงดูเราต้องขัดสนไหม ไม่ขัดสนแสดงว่า ให้ทุกอย่างใช่ไหม พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบพระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์ลมเล้าข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่แน่ทีเดียวที่ความดีและความเมตตาจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเยโฮวาสืบไปเป็นนิจ เราจะอยู่ใน พระนิเวศของพระเยโฮวาสืบไปเป็นนิจไปสวรรค์แน่นอนไหมเนี่ย แน่นอนอ่ะเรามาดูนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะเรามาดูสดุดียี่สิบสามข้อที่หนึ่งบอกว่าพระเยโฮวาทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ถ้าไม่ขัดสนก็คือเป็นผู้จัดเตรียมให้ทุกอย่างใช่ไหมนี่ก็คือมีชื่อของพระองค์แฝงอยู่ในนี้ก็คือเป็นพระยะโฮวายีเรนะคะก็คือเป็นพระยะโฮวาผู้จัดเตรียมให้กับเราในหนังสือปฐมกาลบทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบสี่ได้กล่าวถึงชื่อของพระองค์นะคะอับราฮัมจึงเรียกสถานที่นั้นว่าเยโฮวายีเรอย่างที่เขาพูดกันทุกวันนี้ว่าที่ภูเขาของพระยะโฮวานั้นพระองค์ทรงทอดพระเนตร แล้วก็รู้แล้วก็เตรียมเอาไว้พระองค์จัดเตรียมไหมพระองค์บอกว่าให้เอาอิสอัคไปถวายบูชาแด่พระเจ้า พระเจ้ารู้ก่อนไหมว่า เขาไปถึงพระองค์ก็จะเตรียมให้รู้ทุกอย่าง แต่ทำไมให้ไป จะได้ดูไงจะได้รู้ว่าเธอใจของเธอเป็นอย่างไร พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทดสอบจิตใจเสมอ ดิฉันเองเนี่ยก็เหมือนกันนะคะเราก็เป็นคนที่ทดสอบ เราชอบลองดูอะดูซิว่าเขาคิดอย่างไง อย่างเช่น หลายทีที่ดิฉันแกล้งให้เงินเขาปั้น แล้วก็บอกว่าเนี่ย ไปถวายสิบลดไหมแต่ว่าเด็กในห้องเด็กนี่ดีนะคะถึงเวลาพอก็ได้เงินมาปั๊บเขาก็จะคิดเลยหนึ่งร้อยบาทต้องถวายสิบบาทนะคะคือห้องเด็กเนี่ยจะชำนาญมากกับกับเรื่องการถวายสิบลดนะคะแต่ก็มีหลายคนที่พอเราให้ไปเราตั้งใจจะให้เขามากแต่ว่าพอให้ไปพอเขาเหมือนกับขี้เหนียวหรือว่า ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะดึงออกมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไหมอ่ะยกตัวอย่าง เวลาที่เราแจกทอฟฟี่เด็กๆเนี่ย แล้วเด็กบางคนเนี่ยก็ยื้อแล้วก็จับมือเราดึงลงมาแล้วเพื่อจะได้เอาทอฟฟี่ถามว่าเด็กคนนั้นเราอยากจะให้เขาไหมคะ ไม่แต่เด็กที่ก็ยืนคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะให้เราก็เลยบอกอ๋อหนูยังไม่ได้เหรอก็หยิบมาให้เขาเยอะใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าก็เหมือนกันนะคะพระองค์ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเรามากมายความรู้สึกของพระองค์ก็คือว่าพระองค์นั้นอยากจะให้เราเป็นผู้ให้เพราะพระเจ้าเป็นผู้ให้พระองค์ไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่งที่บอกให้เราให้และทำให้เราขาดทุน ลองจดดูนะคะ เอาต่อมาค่ะ พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบก็คืออะไรคะมีความสงบสันติสุขพระองค์เป็นพระยะโฮวาชาโลมนะคะในผู้วินิจฉัยหกข้อยี่สิบสี่บอกว่าฝ่ายกิเดโอนก็สร้างแท่นบูชาแท่นหนึ่งถวายพระยะโฮวาที่นั่นและเรียกตำบลนั้นว่าพระยะโฮวาชาโลม อ่ะต่อมาค่ะ พระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพระเจ้า พระองค์เป็นอะไรคะฟื้นจิตวิญญาณก็คืออะไรทุกข์เหลือเกินใช่ไหมทำยังไงให้สดชื่นก็คือพระองค์เป็นแพทย์ผู้รักษาจิตใจพระองค์ก็เป็นพระยะโฮวาราฟานะคะในหนังสืออพยพก็ได้กล่าวถึงนะอพยพสิบห้าข้อยี่สิบหกนะก็ได้บอกว่าพระองค์นั้นบอกว่าถ้าเจ้าทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้าอย่างขมักเขม้นแปลว่า ฟังเป็นยังไงคะขมักเขม้นเป็นไงคะ ตั้งใจ นะคะตั้งใจฟังเข้าหูซ้ายออกหูขวาได้ไหมไม่ได้ถ้าเจ้าทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้าอย่างขมักเขม้นและกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ ฟังแล้วต้องกระทำตามอย่างถูกต้องด้วยนะคะในสายพระเนตรของพระองค์ด้วยนะไม่ใช่สายพระเนตรของเพื่อนเรา แต่เพื่อนบอกว่า มีหลายคนนะคะชอบมาอ้างกับดิฉันว่าแต่เพื่อนบอกว่าอ้าวแล้วในพระคัมภีร์เพื่อนบอกในพระคัมภีร์ไหมก็อาจารย์คนนั้นบอกว่านั่นน่ะสิคะแต่ว่าตรงไหนล่ะคะในพระคัมภีร์ต้องบอกกันต้องอ้างถึงพระคัมภีร์เวลาขึ้นศาลเขาไม่บอกเราว่าคนนั้นคนนี้บอกเขาบอกว่าหนังสือกฎหมายว่าอย่างไรอ่าต่อมาค่ะ เงี่ยหูฟังเดี๋ยวอ่านจะให้จบก่อนเงี่ยหูฟังบัญญัติของพระองค์และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้วโรคต่างๆที่เราบันดาลให้เกิดกับพวกอียิปต์นั้นเราจะไม่บังเกิดกับพวกเจ้าเลยเพราะเราคืออ่าน พระยะโฮวาเป็นผู้รักษาเจ้าให้หายนี่ก็คือพระยะโฮวาราฟาต่อมาค่ะ พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางที่ชอบธรรม เป็นอะไรคะเป็นพระยะโฮวาซิคคานูตัว อี นะคะเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ในเยเรมีย์สามสิบสามข้อที่สิบหกได้พูดว่าอย่างไรในการนั้นยูดาห์ได้รับการช่วยให้รอดและเยรูซาเล็มจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยและนี่เป็นชื่อที่เขาจะเรียกเมืองนั้นคือ พระยะโฮวาทรงเป็นความชอบธรรมของเรา ต่อไปค่ะ แม้นข้าพระเจ้าข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์พระองค์เป็นพระยะโฮวาชัมมาคทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ ในเอเสเคียลสี่สิบแปดข้อที่สามสิบห้าบอกว่าอะไรวัดรอบนครนั้นได้ หนึ่งหมื่น แปดพัน ศอกตั้งแต่นี้ไปนครนี้จะมีชื่อว่าพระยะโฮวาสถิตที่นั่น เห็นไหมคะว่าชื่อเวลาที่พระองค์ทำอะไรพระองค์มีชื่อถ้าเรารู้ว่าพระองค์ชื่อนั้นก็แสดงว่าพระองค์นั้นมีพระลักษณะอย่างนั้น ถ้าบอกว่าพระองค์เป็นพระยะโฮวาราฟาถ้าเรารู้เราก็เชื่อและเราก็รับเอา หลายครั้งที่มีคนมาขอรักษาโรคนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเราต้องขอเชิญพระเยซูคริสต์เข้าไปเป็นแพทย์ผู้รักษา หลายทีเราพูดแค่พระผู้ช่วยให้รอด มันจางสำหรับความคิดเขาก็ไม่ได้นึกว่า ความรอดคือแพ็กเกจ แต่เขาก็ไปนึกแล้วมันจางเพราะงั้นเนี่ยจะบอกว่าขอเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นแพทย์ผู้รักษาแล้วพระองค์ก็จะรักษาอย่างเร็วนะคะอ่าต่อมาค่ะ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์เป็นไงคะ ก็คือ ต่อหน้าศัตรู พระเจ้าก็ให้ทูตสวรรค์ไปจัดการกินข้าว โอ้ สู้ยังไม่เสร็จ กินต่อไป <laughs> เพราะฉะนั้นเราได้เห็นว่าพระองค์เป็นอะไรคะพระยะโฮวานิสสีก็คืออะไร พระเยซูเอ่อพระพระพระเจ้าแห่งชัยชนะใช่ไหม นะคะเพราะฉะนั้นพระองค์ชนะไปแล้วพระองค์อยู่กับเราพระองค์มีชัยชนะไปแล้วเราไม่ต้องพ่ายแพ้อีกอืมต่อไปค่ะ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันนะคะพระองค์เป็นพระยะโฮวาแมคคาเดชอ้าวต้องดีสองตัวนะคะแมคคาเดช ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ในเลวีนิติยี่สิบข้อที่แปดว่ายังไงอ่านด้วยกันค่ะ จงรักษากฎเกณฑ์ของเราและกระทำตามเราคือพระยะโฮวาผู้ตั้งเจ้าไว้ให้บริสุทธิ์ นะคะก็คือการชำระให้บริสุทธิ์ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ต่อมาค่ะ ข้อหก แน่ทีเดียวที่ความดีและความเมตตาจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยะโฮวาสืบไปเป็นนิจทั้งหมดเนี่ยที่พระเจ้า อยู่ในทุกที่ที่ไปเนี่ยแล้วเป็นไงคะ ก็จะมีความดีก็มีคนหนึ่งก็ชื่อมิสเตอร์ดีมิสเตอร์เมตตาติดตามเราไปตลอดเพราะฉะนั้นเราต้องห่วงอะไรอีกไหม มีความเมตตาของพระเจ้ามีความดีของพระองค์ที่ติดตามชีวิตเราแต่ว่าเราไม่ได้หันไปดู ทั้งสองเนี่ยติดตามเราเราก็มัวแต่มองไปข้างหน้าแล้วเราก็วิ่งหนีเราไม่รู้ว่าใครปกป้องเราอยู่ติดตามเรานะคะ เราเปิดไปที่ฟิลิปปีนะคะ ฟิลิปปีบทที่สอง เรามาดูข้อที่แปดค่ะ ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่แปด อ่านด้วยกันนะ เมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขนเหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงที่สุดด้วยและได้ทรงประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์เพื่อทุกหัวเข่า ในสวรรค์ก็ดีที่แผ่นดินโลกก็ดีใต้พื้นแผ่นดินโลกก็ดีจะต้องคุกเข่ากราบนมัสการพระนามแห่งพระเยซูนั้น เพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาแสดงว่านามของพระเยซูอยู่เหนือทุกนามอยู่เหนือนามพระเยโฮวายีเรด้วย เพราะว่าเป็นนามหนึ่งที่อยู่ภายใต้พระเยซูเพราะงั้นถ้าพระเยซูได้มอบนามพระเยซูให้กับเราและมีอะไรอีกที่ไม่ได้ให้ มีการจัดเตรียมในชีวิตเราหรือยัง มีแน่นอนนะคะแต่ว่าเราต้องคิดต้องใคร่ครวญและต้องหยิบมาเขาเรียกว่าอะไรนะต้องไปยึดมาเป็นของเรา เอ่อ ตอนที่คุณแม่ของอาจารย์สุประสิทธิ์ไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ยเขาก็ได้ให้บ้านไว้นะคะ แล้วก็มีหุ้นเนี่ย หุ้นที่ไหน ที่โรงพยาบาล แต่อาจารย์สุประสิทธิ์เขาไม่ได้ไปเอาสักทีหนึ่ง ก็เลยไม่ได้ใช้บ้านนั้นใช่ไหมโฉนดก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของใช่ไหมคะ จนกว่าเราจะไปที่อำเภอแล้วก็เขียนโอนชื่อมาเป็นของเรา ถูกไหมถูก มันถึงจะเป็นชื่อเราอยู่ๆถ้าเราไม่โอนแล้วเราก็เอาเราก็อยากจะ ได้เงินจากธนาคารแล้วเราก็เอาโฉนดของแม่เราไปวางธนาคารยอมไหม อ้าวก็เอาเจ้าตัวมาสิก็เจ้าตัวอยู่สวรรค์แล้ว เพราะงั้นขบวนการสำคัญ นะคะเป็นของเราแล้วแต่ว่าต้องมีกระบวนการที่จะยึดสิ่งนั้นมาเป็นของเราทุกอย่างในพระเยซูคริสต์พระคุณของพระองค์มีมากเกินพอและพระองค์ทำเสร็จทุกอย่างแต่เราต้องมีวิธีการที่จะไปเอาหลายครั้งที่ดิฉันได้เล่าให้หลายคนฟังนะคะว่าดิฉันเองเนี่ยกับบัตรสามสิบบาทเนี่ยดิฉันมีปัญหาตอนแรกเพราะดิฉันไม่เชื่อคนอื่นเขาไปรักษาโรคเสียสามสิบบาทแต่ดิฉันไม่เชื่อดิฉันไปทีไรก็เสียเงินทุกที แล้ววันหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะจริง ก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปอ้างสิทธิ์ว่าดิฉันเขาบอกว่า ให้ไม่ใช่เหรอว่าเสียแค่สามสิบบาทเขาบอกว่าไม่ได้ คุณไม่มีเอาบัตรมาโชว์เขาบัตรอะไรเขาบอกว่าต้องไปขอที่เขตดิฉันก็ไปขอที่เขตแต่บัตรประชาชนของดิฉันหมดอายุ ขาดอายุ นะคะดิฉันก็ต้องเขาบอกว่าไม่ได้ต้องไปต่อบัตรก่อนบัตรประชาชนดิฉันก็ต้องไปต่อบัตรประชาชนให้เสร็จเสียเวลามากเลยตอนนั้นแล้วก็ต้องไปที่ที่เขาให้บัตรสามสิบบาท ถามว่า ทางการให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าดิฉันมีสิทธิ์ว่า ยังไม่ได้จนกว่าดิฉันต้องทำตามกระบวนการให้เสร็จถึงจะเอาไปได้ใช่ไหม เช่นเดียวกันการรักษาโรคของพระเยซูพระองค์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วที่กางเขนแต่ทำไมเราไม่ได้รับการรักษาก็เป็นเพราะว่าเรายังโกรธคนอื่นอยู่ เรายังไม่ให้อภัยก็คือเราบาปอยู่ หรือพระองค์บอกว่าให้เรานั้นทำอะไรบางอย่างแต่เราไม่กลับใจ เราก็ไม่มีสิทธิ์ตรงส่วนนั้น งั้นถ้าเราชำระตัวเองนะคะคิดและใคร่ครวญสารภาพบาปผิดกับพระองค์แล้วก็ขอจากพระองค์ เรื่องการหายโรคเป็นเรื่องง่ายมากเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวและเราก็จะได้ เรื่องการเงินพระองค์จะเตรียมไหมคะจะเตรียมผ่านทางความยากจนของพระเยซูทำให้เราได้รับความมั่งมีเพราะฉะนั้นพระองค์เป็นพระยะโฮวายีเรด้วยไหม เป็นเรียบร้อยแล้วพระองค์เป็นพระยะโฮวาราฟาไหมเป็นเรียบร้อยแล้วเป็นพระยะโฮวานิสสีไหมชนะมารไปแล้วพระองค์ในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ชนะเราเลยชนะด้วย เราต้องเอามาพูดค่ะและการที่เราจะจะยึดมาเป็นของเราก็คือปากเราต้องพูดข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงพูด ต้องแสดงออกต้องทำท่ากับมารเลยอยู่ในห้องนะคะถ้ากลัวเพื่อนว่าเนี่ยอยู่ในห้องแล้วก็แสดงเลยวาดรูปมารมาแล้วก็ชี้หน้ามันนะคะแล้วก็เหยียบมันฉีกมันเผามันแต่เราไปเอาหน้า ห้องบนห้องไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยเราจะมีความเชื่อ หลายครั้งเนี่ยที่ดิฉันบอกว่าเอาหนี้สินมาเขียนเขียนเขียนและแปะไว้ใต้เท้า ใต้รองเท้าไปทีไรก็เหยียบมันทุกที และบอกว่าฉันเกลียดแกแกอยู่กับฉันไม่ได้แกจะต้องออกไปจากชีวิตของฉันและนั่นแหละค่ะมันก็จะออกไปแต่นี่เราเพลิดเพลินไงเรารู้สึกโอ้เป็นโรคแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนี่ก็นิดหน่อยบัตรเครดิตใบเดียวเองอยู่หน้า เอาไว้ก็ไม่เป็นไรถ้าเราคิดอย่างนี้มันก็จะอยู่กับเราไปตลอด เวลาที่เราไม่สบายเป็นอะไรก็ตามเราจะต้องกำจัดมันไปให้ได้นะคะอย่าปล่อยให้มันลุกลาม ถ้ามันลุกลามมันก็จะค่อยๆเป็นโรคนั้นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็เป็นโรคนู้น สามีภรรยาโกรธกันพอหลังจากโกรธกันเป็นไงคะก็ไม่พูดกันนอนด้วยกันไม่พูดกันแล้วมันก็ลามไปใหญ่โตแล้วก็เริ่มห่างแล้วก็เริ่มนอกใจแล้วก็เริ่มคิดแล้วก็เริ่มดูหนังโป๊แล้วก็ไปนู่นไปนู่นไปใหญ่เลย เริ่มจากจุดเล็กๆต้องจัดการให้สิ้นสุดให้ได้นะคะอย่าปล่อยให้มันกลายเป็นเชื้อมะเร็ง นะคะพระเจ้าต้องการให้เรานั้นเป็นคนที่เปิดเผยโปร่งใสและพระองค์นั้นอภัยเราทุกเรื่องขอให้เราวิ่งเข้ามาหาพระองค์และบอกพระเจ้า บอกพระเจ้าลูกไม่ช่วยตัวเองไม่ได้พระเจ้าลูกติดหนังโป๊ลูกช่วยตัวเองไม่ได้ ขอพระองค์สำแดงกับลูกว่าลูกจะทำยังไงและบาปนี้มาจากที่ไหนและพระเจ้าก็อาจจะให้เรารู้ว่ามันมาจากบาปของบรรพบุรุษดังนั้นเราก็จะได้เอาสิ่งนั้นมาตัดขาดจากบรรพบุรุษนั้นเราก็เป็นอิสระและเราก็อดอาหารอธิษฐานพระเจ้าก็จะให้เราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ นะ ง่ายง่ายค่ะตอนนี้เรามาร่วมมือกันที่จะอดอาหารเราต้องตั้งเป้าหมายการอดอาหารของเราคราวนี้เราต้องการอะไรเราต้องการปลดหนี้เราต้องการที่จะหลุดจากบาปอันนี้เราต้องการอะไรเขียนกับตัวเองและพูดกับพระเจ้าทุกวันเลยพระเจ้าลูกเบื่อมันลูกเบื่อนิสัยของตัวเองดิฉันเบื่อนิสัยของตัวเองหลายเรื่องนะคะแล้วดิฉันก็พูดกับพระเจ้าและพระเจ้าก็ช่วยดิฉัน แล้วมันก็หายไป นะคะพออดอาหารเสร็จมันก็หายไปพร้อมกับ อาหารที่มันหายไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เราจะนิสัยดีขึ้น เรื่อยๆนะคะถ้าเรามีการอดอาหารอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็ตั้งใจกับพระเจ้านิสัยบาปมันมันก็จะหลุดไปและพอนิสัยบาปมันหลุดไปเราก็ถูกต้องกับพระเจ้าเราก็ได้รับ ทุกอย่างที่เราขอ เราจะรวยขึ้นมาคราวที่แล้วดิฉันอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็ เรามี การเงินเนี่ยดิฉันขอพระเจ้าพระเจ้าลูกอยากจะจัดงานลูกอยากจะ ทำงาน คริสต์มาสอยากจะทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างแล้วก็ขอเงินพระเจ้า รู้ไหมคะว่าตอนอดอาหารเนี่ยอธิษฐานจบดิฉันได้เงินก้อนใหญ่มาเลย ดิฉันเลยได้ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง เป็นเงินที่ไม่คาดคิด นะคะไม่คาดคิด เป็นเงินที่อัศจรรย์เพราะฉะนั้นพระเจ้าสามารถทำอัศจรรย์ในชีวิตของพวกเราได้ ให้เราตั้งใจกับพระเจ้านะคะบอกพระเจ้าลูกอยากได้ ลูกอยากจะไปอิสราเอลอ่ะ อดอาหารครั้งนี้ลูกขอแถมขอเรื่องไปอิสราเอลใส่เอาไว้ด้วย และดูซิเราจะมีอัศจรรย์ยังไงเกิดขึ้นเอเมนไหม ก็หลายคนก็ไม่ได้อยากไปนะดิฉันพูดให้อยากไปเพราะว่าจะได้มีเพื่อนไป โอเคเรามาอธิษฐานด้วยกันพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าขอบคุณที่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าพระผู้เลี้ยงของเราขอบคุณที่พระองค์นั้นจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราเรียบร้อยแล้วพระองค์นั้นเป็นพระยะโฮวานามของพระยะโฮวาราฟาและทุกพระนามของพระยะโฮวาอยู่ภายใต้นามของพระเยซูทุกอย่างรวมอยู่ในนามของพระเยซูพระเจ้าและพระองค์ได้มอบนามนั้นให้กับพวกเราเราจึงสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างเราขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์นั้นให้การสำแดงนี้เกิดขึ้นกับวิญญาณของเราเพื่อเรานั้นจะได้มั่นคงและมั่นใจในพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์นั้นจะช่วยเราให้เติบโตขึ้นไม่เพียงแต่เราโตในชีวิตของเราเองแต่ว่าเราจะต้องเป็นประโยชน์และทำให้คนอื่นนั้นเขาเติบโตด้วยเราจึงขอบคุณพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ใช้พวกเราที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐที่จะใช้พวกเราอธิษฐานเผื่อคนป่วยที่จะใช้พวกเราที่จะเป็นที่ปรึกษาเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เราทุกคนนั้นมีหน้าที่ที่พระองค์นั้นได้มอบหมายเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์กำลัง สอนเราและสร้างเรามากขึ้นทุกวันขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน